สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม War of the Monster นะครับ ก็มาเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็เล่นโหมดเดิมนะครับ Free for All นะครับ โอเค สักสอง ซี พี ยู เอาเป็น ซี พี ยู หนึ่งตัวแล้วกัน เอาสักกี่วินดี สองครั้ง ชนะสองครั้งถึงจะชนะนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเป็นตัวนี้เลย โลโบ หุ่นยนต์ของ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หุ่นยนต์ปะทะหุ่นยนต์นะครับ <laughs> แต่คนละประเทศนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองด่านนี้ดู ด่านของตัวตั๊กแตนนะครับ อันนี้ นี่ตัวเรานะครับ ตัวนี้ตัวฝ่ายฝั่งศัตรูนะครับ อืม มันอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย เราปีนขึ้นไปก่อน เอ้า อะไรปีนขึ้นมาลงข้างล่างเนาะ ตัวนี้ มา กดลบอีก อืม อืม ปล่อยเลย อืม เต็มเต็ม ยิงตอร์ปิโดนะครับ ซี พี ยู แบบไม่ไหวเลย นี่อีกลูกหนึ่ง อุ้ย นี่ไงปิวไปดิ อื้อหือ ยิ่งกราฟิกสูงยิ่งแบบ อืม อืม มันเริ่มหนีแล้วนะครับ เลือดมันเริ่มน้อยแล้วมันเริ่มหนีแล้ว เห็นคนวิ่งข้างล่างไหมครับ คนเป็นมดแหละ หืม ไปเก็บเลือด โอ้ รู้ดีไง อืม ปาใส่เลย โดนไหม ดูเหมือนจะโดนนะครับ อุ้ย มันปาใส่เราอีก อื้อหือ อืมอืมยิงไล่หลังมานะ อื้อหือ ขึ้นไปเก็บเลือดอีกแล้ว ไม่ยอมตายง่ายๆนะ ไหนวะ อยู่บนหัวเรานะครับ ลงมาดิ หืม <laughs> ยังแหลกอะ นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อืมปาแม่งเลย ปาไม่โดนอีกกู ไหนไหน นี่ไงไฟช็อตด้วยดิ ตาย อืม อืม นี่ไง จะหยิบอะไร จะหยิบอะไร นี่ไงปาไปดิ อืม เรียบร้อย แต่หนึ่งรอบนะครับ ชนะหนึ่งแล้วนะครับ บินมา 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 เอาโดเราเอายิง โอ้ย ยิงตอร์ปิโดนะครับ ล็อกเป้า เฮ้ย กันอยู่ โอ้โห อืม นี่ไง นี่ไง อืม อุ้ย เราโดนแทงครับ ชี ชี อุ้ย กันอยู่ นี่นี่เจอของเจอ รถบรรทุกน้ำมันนะครับ ปาแต่แม่งเลย ปาจะตึกนี้แล้วกัน โอ้โห ไม่ถล่มเลยนะ เก็บนี้ก่อน ช็อตไฟฟ้า อืม <laughs> ช็อตไฟฟ้าเลย เรียบร้อยนะครับ ตกจากที่สูง โดนช็อตไฟฟ้าตกจากที่สูง ตายเลยหุ่นยนต์ตัวนั้น โอเค อุ้ย เอ้า นี่ไง ช็อตเลย นี่ไง อ๋อ เฮ้ย รถบรรทุก รถบรรทุก หยิบเลย เอาหยิบไปโดนอีก นี่ไง ตามด้วยตอร์ปิโด ตามด้วยตอร์ปิโด ยิง ปุ้ง มันยิงใส่เรานะครับ ดูทัน ดูทัน อืม มามามา จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน นี่ไงโดนตอร์ปิโด เรียบร้อยนะครับ ปลิวไปไหนแล้ว ปลิวไปนู่นนะครับ พุ่มกระแทกกับพื้นอีกทีนึง เรียบร้อย ตายนะครับ หุ่นยนต์ตัวนั้นนะ หุ่นยนต์ของญี่ปุ่นนะครับ นี่ ของเราเป็นหุ่นยนต์ของสหรัฐหรือเปล่า โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม War of Monster ให้ดูนะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็คลิปนี้ก็สนุกใช่ไหมครับ ก็ถ้าใครสนุกก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า ไปแล้วนะครับ